ใหญ่อันนี้ลาวก่นหลุมบักพริกลาวพี่น้องเอ้ย ชมเบิ่งมันเด้อพี่น้อง งามงาม เพิ่นฉีดปุ๋ยหมักอันชีวภาพเพิ่นจ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยอันเคมีพื้นดอก อันนี้ปุ๋ยชีวภาพ ก่อนมามันสิแพงแผ่นดินขึ้นจ้า เพิ่นก่นปลูก เพิ่นสิบ่มบักพริกเพิ่น เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยชีวภาพมันก็ดีกว่าปุ๋ยเคมีอยู่เด้อจ้ะ มันบ่เป็นพิษเป็นภัยต่ออันนี้ มันบ่ลวก นี่เพิ่นก็ย่างเสือกเพิ่น นี่จ้า เบี้ยบักพริกเพิ่น เพราะว่าหนานน่ะเพิ่นปลูกแล้วแล้ว เพิ่นปลูกเป็นหนานเด้อพี่น้อง เอาไว้กินยามดำนานี่ล่ะ ใกล้แล้วล่ะ นี่จ้า เบี้ยพริกเพิ่น แต่ว่าอันนั้นมันบ่งามนะ ตายแล้วซุมนั้น นอนเว้ย ฮะ ฟองแล้ว ลาบกะปอมใส่บักม่วงก็แซ่บอยู่นั่นแหละ ทั้งหมดจะมีสามหนานจ้ะ หนึ่ง สอง สาม พู้นแล้วมันเพิ่นก็ดี มันเนี่ยบ่ได้ใส่เคมีค่ะ ใส่ปุ๋ยชีวภาพ อ้ายเพิ่นหมักปุ๋ยหมักไว้เป็นถัง ปุ๋ยหมักเฮ็ดจากเศษอาหาร หมักไว้ให้มันเป็นจุลินทรีย์ แล้วก็กรองเอาน้ำมันมาฉีด ฉีดมันเพิ่น ฉีดอ้อยเพิ่น เป็นหยังอ้อยเพิ่นคืองาม เบิ่งติล่ะพี่น้อง มันเนาะ นี่ ให้เบิ่ง มันม้างแผ่นดินขึ้นบ่ได้พี่น้อง มันเรา บ่แม่นข้อยเว้าเอาได้พี่น้อง จะเบิ่ง หัวมันสิส่ำใดจ้ะ หัวมันสิส่ำใด พี่น้องเอ้ย จะเห็นบ่ เห็นคือข้อยเห็นบ่ จะเบิ่งติล่ะมันม้างขึ้น ป่ามันเรา <laughs> หัวน้อยๆก็ม้างขึ้นได้พี่น้อง <laughs> เป็นยางเสือก คักบ่พี่น้อง คักบ่ พุ้น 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 โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย